สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนมาเด้อค่ะ มากินแกงขี้เหล็กกับสาวสาเด้อค่ะ สาวสากินแซ่บค่ะ แกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง มาจ้ะมา ตอนสาวๆมาเด้อค่ะพี่น้องทั่วทุกมุมโลกมากินกับสาวสาเด้อจ้ะเด้อ แกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ ใส่หมู มาจ้ะพี่น้องจ้า อาหารเช้ากับสาวสาเด้อค่ะเด้อมาเด้อพี่ทุกทั่วทุกมุมโลกมากินข้าวกับสาวสาเด้อค่ะ พี่น้องทั้งไทยทั้งสปปลาวมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาทานข้าวทานอาหารกับสาวสาเด้อค่ะแกงขี้เหล็ก ใส่หมูค่ะพี่น้อง แซ่บๆ แกงกะทิค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องจ้า นานๆ เลยเด้อค่ะ หลายปีแล้วค่ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะพี่น้อง ตักข้าวมาหน่อย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เมนูเพิ่มข้าวค่ะ แซ่บ มันตักข้าวมาหน่อย มันบ่อิ่มจ้ะ นั่นค่ะ อากาศครึ้มค่ะพี่น้อง ส่วนก็แถว แกงไว้แต่มื้อวานค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงกับเข้าเครื่องเนาะค่ะเนาะ แซ่บ ออกรสหวานหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ แกงกะทิ หวานๆ ขมๆ เพิ่มข้าวค่ะพี่น้อง คลิปนี้บ่ได้ใส่แว่นเด้อค่ะ แต่บ่เห็นพี่น้องเด้อจ้ะ ตาฟางค่ะ เห็นอยู่ลางๆ แต่พยายามสิบ่ใส่แว่นลองเบิ่งค่ะ แต่ก็ตาฟางอยู่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นสาวสาก็ขอบอกขอบใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวสากินแซ่บเด้อจ้ะเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ จั่งใดสาวสาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า อิ่มแซ่บอีหลีค่ะ นี่ก็สิกินต่อจ้ะ เหลืออีกนิดนึง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ